ท่านผู้นี้เป็นมะเร็งครับ แต่ท่านมีความใจเด็ดมากตัดสินใจไม่รักษาในที่สุดชีวิตของท่านก็ดับไปสามวันครับ ได้ชีวิตใหม่กลับมาครับฟื้นมาแต่ได้มะเร็งชนิดใหม่ขึ้นมามาพบกับท่านเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางน้ำผึ้งนะคะ ไม้จตุรัสค่ะ
ครับครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
หลังจากฟื้นขึ้นมาเป็นยังไงครับ
หนึ่งก็เป็นมะเร็งที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ลินสีดวงรองลงมา
มะเร็งนี้ตรงช่วงไหน
ช่วงปากค่ะช่วงปาก
มะเร็งช่องปากนะครับ
ช่วงมะเร็งระยะสาม
ระยะสามเลยนะครับ ที่ช่องปากเลยนะครับ
สาม ทั้งสองข้างพอเป็นแล้วก็ทั้งบ้านก็พากันเสียใจนะพ่อแม่ก็เป็นโรคนี้เหมือนกันแล้วก็ท่านก็สิ้นไปเสียไป
อืม อ๋อ โดยโรคนี้นะครับอืม
ใช่แล้วทะลุหมดเลยกินแบบทะลุทีนี้เราก็เตรียมใจที่ว่า
อืม
ให้เคมีก็ต้องตาย
อืม
ให้คีโมก็ต้องตาย
ครับ
ยังไงเราเตรียมตัวตายแน่นอน
เตรียมตัวตาย
ตายจริงๆสมใจ
ตาย ตายอยู่กี่วันนะ
สามวัน
สามวันวิญญาณออกจากร่างสามวันนะครับ ไปทัวร์
สามวันทัวร์เขาก็คิดว่าคนเราอ่ะมันมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาคู่กันแล้วทีเนี้ยพิมพ์ลายนิ้วมือหมดเลยเพื่อ
ครับ ครับ อืม ยังไม่เอาไปเผานะครับ สามวันนะ ยังไม่เอา
ไม่แฟนเขาไม่ให้เผาแฟนเขาบอกว่าน้ำผึ้งเคยหลับนานอย่างนี้เออเก็บไว้ก่อนก็ได้
ครับ อ่า อืม
แล้วหาตรงไหนวัดไหนที่เราสมควรที่เราจะไป
อืม อืม
ทีนี้เราก็สร้างวัดไว้เยอะ
อืม
สร้างบ้านหลังสุดท้ายเราอะลงยงลงเย็นนะเราได้ฉลองแน่คนแรก
อืม อืมอืม
ทีนี้เขาก็ประมาณสองวันสองวันรุ่งเช้าตีห้าฉันฟื้น
ฟื้นขึ้นมาครับ
พอฟื้นขึ้นมาเพื่อนๆเขาก็พวกเอาเอาเอาสารอาหารพวกนี้ไป
ครับ
ไปให้เราเขาบอกว่าในเมื่อเขาฟื้นเขาต้องไม่ตาย
ไปให้ครับ อืม
เขาก็เลยให้เราลองมาทาน
ครับ
พอทานถามว่าแบบแต่มันไหลลงมามันมาเกิดตรงนี้มันหนีหลบมาอยู่ที่หน้าอกอีก
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอหมอก็พบว่าข้างละแปดเม็ด
อ่างละแปดเม็ด
อ่ามันหลบมาอยู่ตรงนี้เซลล์มันคงแตกกระจายมาอยู่ตรงนี้แล้ว
นะครับ อ่า ครับจากปากลงมาอยู่ที่หน้าอกแล้วครับ
อ่าก็ยังดีที่ปากเรายังกินอะไรได้
ครับ
แต่ห่างกันอยู่ประมาณปีหนึ่งที่มันร่วงลงมาถึงเต้านมเรา
ครับ ครับ
เราก็ไปตรวจอีกรอบพอไปตรวจแล้วหมอเขาบอกว่ามันเลื่อนลงมาตรงนี้นะเต้านมข้างละแปดเม็ดแต่ยังหาไม่เจออีกเยอะ
อืม ครับ อืม
ที่มันใหญ่อะที่เขาเจอเนี่ยคือแปดเม็ด
ครับครับ ครับ
เราก็บอกว่าโอ้ยคงจะไม่รอดโลกเนี้ยฉันคงต้องไปกับโลกนี้แหละ
อืม เออ มันย้ายที่เฉย
ใช่แต่ทีนี้เราก็ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเต้านมเรามันเล็กลงแล้ว
ๆครับ ครับ
จากบวมมันแล้วก็เล็กลงเล็กลง
ช่วงแรกเอาไปทานแค่ข้ามคืนมันไม่รู้สึกยังไงนะที่แรก
รู้สึกว่าพอเรามาหย่อนไปปากเรา
สองเม็ด สองเม็ดแรก อืม
มันรู้สึกเหมือนคนจะเป็นลมพิษ
ครับ
ซิบซิบซิบมันออกมาตามเหงื่อตามรูขุมขนน่ะฉันว่าฉันแพ้เปล่าอะไรเงี้ยมันขับ
ครับอืม อืมอืมครับ
แต่พอเรานอนได้ข้ามคืนไปเรารู้สึกว่าสดชื่นเฮ้ยไม่ตายนี่เออมันไม่ตายทานต่อ
อืม อืม ครับ อืม
เพื่อนก็บอกทานต่อเลยทานต่อมันต้องมีอะไรสิ
ครับ ครับ
เพราะว่าร่างกายเรามันตอบสนองแบบนี้มันต้องมีอะไรเราไม่ต้องเราไม่แพ้เพราะว่าการแพ้เมื่อคืนเราต้องนอนไม่ได้แต่เรานอนหลับสนิท
อืม ครับ อืม ครับ
หลับลึกหลับนานพอเราทานไปเราจะมีการระบบถ่ายพอเช้าปุ๊บตื่นขึ้นมาเราถ่ายด้วยเราถ่ายของเสียออกเยอะมาก
ครับถ่ายแล้วอืมครับครับ อืม
แล้วเช้าเราก็ทานอีกกลางวันเราก็ทานเย็นเราก็ทาน
ครั้งละกี่เม็ดครับ
สองสองสอง
เช้าสองวันสองเย็นสองครับ
ใช่สามสามเวลาเลย
ทานต่อเนื่องกันไปไป
ต่อเนื่องเลยจนหมดกระปุก
กระปุกแรก
จนครบรอบ
ครับ
หมอนัด
หมอนัด
ไปหาเพื่อวันเจาะ
ครับ
ว่าเราจะนัดผ่าตัดหรือว่าจะนัดควันทิ้งหรือจะยังไงดี
ครับใช่
หมอก็ไปอุลตราซาวด์อีกรอบ
ครับ
ไม่มีอะไร
ไอ้ข้างละแปดเม็ดไม่มีแล้ว
มันไม่มีอะไร
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไง
อืม
เออเครื่องเสียหรือเปล่าบางทีเขาบอกว่าเครื่องมันเสียหรือเปล่าอุลตราซาวด์เพราะว่าอุลตราซาวด์มันเยอะ
อืม ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงฉันก็รู้สึกว่าฉันน่ะดีขึ้น
อืมครับ
จบที่ที่ขวดเดียวกระปุกเดียวมันเป็นไปได้ไงมันมีสร้างปาฏิหาริย์ให้เราเยอะแยะมากมาย
อืม ขวดนี้ใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
ขวดนี้เลยนะครับกระปุกนี้เลยนะครับ แค่หนึ่งเดือนนะครับหลายเม็ดที่อยู่ทั้งหมดนะหาไม่มีแล้วจนหมอที่งงเลย
มันจุ ปากเปิดต่อมน้ำลายที่มันเสียไปมันฟื้นขึ้นมาหมดเลย
อืม
เมื่อก่อนเราพูดแบบเนี้ยเราจะต้องขอน้ำจิบ
อืม
ไม่มีต่อมน้ำลายน้ำลายเราจะผลิตไม่ได้มาพูดตรงนี้เพราะว่าเราทานจริงๆ
อืม ครับ
แล้วต้องทานให้เร็วทานให้ไวๆด้วยไม่ต้องอืดอาดและรีรอ
ครับ